ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนวันนี้ชาวนาผู้ใช้น้ำในเขตสำนักงานชลประทานที่สิบลพบุรีเป็นอย่างไรไปดูกันนะ <laughs> จะบอกให้
น้ำมี
ดีใจ
เห็น เธอเดินผ่านนาของฉัน ผ่านทางนี้
สำนักงานชลประทานที่สิบ
ยินดีรับใช้
ผ่านไปที่อำเภอบ้านหมี่ของจังหวัดลพบุรีซึ่งอยู่ในเขตของสำนักงานชลประทานที่สิบเลยคุยกับชาวนาที่อยู่ย่านนั้น
สิบเจ็ดไร่ลงทุนคุ้มกันไหม
ถ้ามันได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็คุ้มครับ
น้ำนี่ชัวร์เลย
ครับช่วงน้ำ
อ่า
น้ำดีครับ
น้ำดีนะ
ครับ
ผิดกับปีที่แล้ว
ครับปีปีแล้วไม่ได้ทำครับ ไม่มีน้ำ
อ่า
และนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่พึ่งการบริหารจัดการน้ำของสำนักงานชลประทานที่สิบ
ปีนี้มั่นใจน้ำไหมครับ
มั่นใจ
ทำกี่รอบแล้ว
รอบที่สอง
นาปรังรอบสองแล้ว
ครับครับ
เดี๋ยวสุดท้ายก็เป็นนาปี
หน้าปี
ดีใจไหมครับที่มันมีน้ำแล้วเราได้ทำได้บ่อยๆเนาะ
ดี ครับ
โชคดีที่ทุกคนทำนาอยู่ในเขตชลประทานแต่เขาก็ขอฝากบางปัญหามาด้วย
ปีนี้ข้าวดีไหม
ว่าจะดีแหละครับ
ปีที่แล้วน้ำหายากกว่า
ยากกว่าครับ
ปีนี้น้ำท่าดี
ดีครับ ขอให้ทำนาปังด้วยครับ
สิ่งที่ไม่ดี
คลองมันรกครับ อยากให้เขามาลอกคลองให้ครับ
ของส่งน้ำเนี่ยมันมันรกน้ำก็มาไม่ค่อยสะดวก
ครับผม
น้ำกับเกษตรกร
จะต้องอยู่คู่กัน
จะต้องอยู่คู่กัน
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าถ้ามีน้ำมีนามีข้าวปลาอาหารมีการจัดการที่ดีชาวบ้านก็สุขีสุขีขอรับ
อะดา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 เพลงนี้ชื่อว่าแต่แดดดำ
ชาวนาของไทยมีกินมีใช้มีเกียรติด้วยจอมขวัญ ไอ้ที่ว่าจนหมดแล้วหมดกันชาวนาบ้านฉันมีแต่คนรวยรวยชีวีไปได้สวยแล้วชาวนาไทย ข่าวดีๆกับพี่คำรณไม่ว่ารวยจนทุกคนต้องใช้น้ำสำนักงานชลประทานที่สิบลพบุรีบอกว่าเรื่องนี้เต็มที่นะ <laughs> จะบอกให้
ชาวนาบ้านฉันมีแต่คนรวยรวยชีวีไปได้สวยแล้วชาวนาไทย